เราดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการคัดแยกขยะไปแล้วใช่ไหม ในคลิปนักเรียนเห็นอะไรบ้าง ถังขยะมีทั้งหมดกี่สี
สี่
สี่สี ถังขยะสีน้ำเงินสำหรับทิ้งขยะ
หัวไป
เช่น แบบไหนเรียกว่าขยะทั่วไปซองขนม
ไม่เต็ม
ไม้ไอติม
ปากกาที่มึงหมดแล้ว
ปากกาที่หมึกหมดแล้ว ซองลูกอม ต่อไป ถังขยะ
เศษแก
สีแด้
ว
ง ขยะอันตราย แบบไหนบ้างที่เรียกขยะอันตราย แก้ว
หลอดไฟ
หลอดไฟ
สเปรย์
ไฟแช็กสเปรย์โอ้โห เยอะแยะไปหมดเลย ต่อไปเป็นถังขยะสี
เขียว
ทิ้งขยะประเภทไหนคะ
เขียว
เปียก แบบไหนเรียกขยะเปียก
เศษผัก
เศษผัก
เศษอาหาร
เศษอาหาร
เศษ
ซากปลา
ไก่
ไก่
แอป
โอ้
เปิ้ล
แอปเปิลก็คือผลไม้ทุกอย่างนั่นแหละที่มันสามารถมันย่อยสลายได้ อ้าว สุดท้ายถังขยะสี
เหลือ
เหลืองจะทิ้งขยะประเภท
รีไซเคิล
รีไซเคิลก็คือสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ แบบไหนเรียกว่าขยะรีไซเคิล
กระดาษ
ขวดกระดาษ
ถุง
ถุงพลาสติก พวกพลาสติกต่างๆ อ้าว ทีนี้นักเรียนเข้าใจแล้ว อ้าว ขอตัวแทนกลุ่ม อันนี้กลุ่มชื่อกลุ่มว่า
กล้วย
กล้วย
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล
ฝรั่ง
ฝรั่ง
น้อยนา
น้อยนา อ้าว ขอหัวหน้ากลุ่มมาหนึ่งคน
สีเหลืองสีเหลืองสีเหลือง
อ้าวเดี๋ยวมาสิ หัวหน้ากลุ่มมา
สีเหลืองสีเหลือง
มา เดี๋ยวฟังก่อน ฟังก่อน ยืนห่างๆ เราจะโอลาน้อยออก
โอลาน้อย
คนไหนออกก่อน ก็มีสิทธิ์ได้เลือกก่อน อ้าว 4 คน โอน้อยออกหนึ่ง ออก
น้อยออก
คนไหนคะ
ไม่มี
ไม่มีเอาใหม่
น้อยออก
โบนัสเลือกเลย เอาขยะกองนี้ไปที่โต๊ะ 3 คน
น้อยออก
นานา
เย้
ไปที่โต๊ะ ไปช่วยกันดูว่าขยะที่หนูได้ เป็นขยะประเภทไหน อ้าว 2 คนไปยิ่งฉุบ
ชุบ ชุบ ชุบ
อ้าว มีอย่างอื่น เอาดิว อ้าว ดูขยะของตัวเองสิ ให้เพื่อนดูด้วย ไม่ใช่ดูคนเดียว ให้เพื่อนดูด้วย อ้าว ให้เพื่อนดูด้วย แบออกมาให้หมด โบนัส ทำกิจกรรมกลุ่มลูกก็คือคนในกลุ่มต้องมีส่วนร่วม ช่วยกัน
ขยะทั่วไป
ทีนี้ นักเรียนเห็นขยะไหม แอปเปิ้ลเป็นสมควรไปทิ้งถังขยะกล่องสีอะไรคะ
สีเขียว
นานาให้เพื่อนช่วยดู ช่วยกัน อ้าวทีนี้ใครจะออกมาเป็นกลุ่มแรก ออกมาทั้งกลุ่มมาช่วยกัน
ไป
เดี๋ยวทีละกลุ่มใครจะออกเป็นกลุ่มแรกยกมือ อ้าวกลุ่มนู้นมา กลุ่มอะไรนะ
ไม่
น้อยนา มา อ้าวดูซิเราหย่อนถูกไหม เอาเพื่อนช่วยดูด้วยอ้าวเร็วๆเร็วๆช่วยกันช่วยกัน ช่วยกันแบ่งกันในโลกแบ่งกันช่วยกันได้ ไหนดูซิ ผักขยะ เปียก หย่อนลงไป
ขอไปกลุ่มที่สองขอไปกลุ่มที่สาม โอเค กลุ่มที่สองคุณนี่
ช่วยกันลูกช่วยกัน
กลุ่มที่สองคุณนี่
แมส แมสเอาไปทำอะไรดี อะเปลือกลูกโป่ง เอาไปทำอะไรดี เป็นขยะอะไรดีเอาเหลืออย่างเดียว อะ มันคุ้มค่ากับการเอาไปรีไซเคิลไหมแมส ฮะแมสก็เป็นขยะทั่วไป ไม่คุ้มค่าเอาตบมือให้เพื่อนหน่อย อ้าวต่อไปกลุ่มต่อไปเอากลับไปนั่งที่เอาโค้ดมา ช่วยกันสิลูกแบ่งเพื่อนค่ะแบ่งเพื่อน ช่วยกันช่วยกัน
กวางอาบน้ำ มันมี
อ่างล้าง
ตะเกียบ ไม้กวาดอันตรายด้วยลูกไม้กวาดแต่ไม้กวาดอันตราย ข้าวโพด ย่อยสลายได้ป่ะ ได้ แพ ลูกแพ ต้นหอมช็อกโกแลตมันย่อยได้นะมันละลายได้ คืออะไรอ่ะ
เราจะมาเล่นเกม เราจะให้พี่ฮีโร่เนี่ยช่วยพาเราเก็บขยะหน่อยได้ไหมโดยนักเรียนต้องเป็นคนพาพี่ฮีโร่เก็บขยะแล้วไปลงในถังขยะ ตามประเภทของขยะนั้นๆนะคะอ้าวพี่ฮีโร่คนแรกชื่อพี่อะไรเนี่ย อีริกฮีโร่ชื่ออีริกเราจะนำพี่ฮีโร่ไปเก็บขยะกัน
เซล
ต่อไปพี่อะไรเนี่ยฮีโร่คนต่อไป ทอมสัน ฮีโร่คนต่อไปชื่อ
ปีเตอร์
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 ฮีโร่คนต่อไปชื่อ โรเบิร์ต ทีนี้
ปีเตอร์บัตเตอร์
ในนี้มันจะเป็นกล่องความรู้
เฮ้ยโรเบิร์ต
พาพี่ฮีโร่
คนที่สร้าง
เดินทางไปเก็บขยะ เดินทางไปเก็บขยะนะ
ไปเดอร์แมน
อ้าวตัวแทนกลุ่มส่งตัวแทน
ไปไปมาไปมา
นะมายืนข้างๆนี้ข้างนี้ ข้างนี้ ข้างนี้ เดี๋ยวโอน้อยออกนั่งลงลูกโอลาน้อยออกใครออกให้เลือกก่อนจะไป เลือกกล่องไหนมาทางนี้ที่ลูกมาทางนี้ที่ลูก
โย
อ้าวโอลาน้อยออกหนึ่งสองสาม
น้อยออก
ไม่มี
น้อยออก
ไม่มี นานา
เย้
เอากล่องไหน เลือกใครคะกล่องสีเหลืองเอาไปที่โต๊ะยังไม่เปิดนะคะ
ปีเตอร์ปีเตอร์บัตเตอร์
อ้าวเลือกเลย
เราเลือกของ
อ้าวเลือกกล่องสีแดงยังไม่เปิดนะ อ้าวเปิด เอาเลือกกล่องไหนแซม เอาไป
เดียว
อ้าว
กินน้ำ
อ้าวทีนี้วางวางลงวางลงอ้าว นักเรียนเปิดค่อยๆเปิด ค่อยๆเปิดช่วยกันลูกเอากล่องวางไว้ตรงกลาง เจอหรือยังคะ อ้าวเจอแล้วทีนี้ ฟังก่อนลูกฟังก่อนฟังก่อนค่ะวิธีการเล่น นักเรียนได้ถังขยะสีอะไรดูซิมุมซ้ายสุดนานา กลุ่มนี้ไม่ฟังครูเลย ได้ถังขยะสีอะไรกลุ่มนี้ สีเหลือง
เขี
สีเขียว
สีแดง
สีสีน้ำเงินรู้ประเภทของถังขยะตัวเองไหมคะ
น้ำเงิน
อ่านหัวข้อข้างบนสิกลุ่มสีเขียว อ่านหัวข้อข้างบน อ่านสิคะ อ่านสิ ช่วย พี่
ฮีโร่
เก็บขยะ ขยะอะไรลูกสีเขียวขยะอะไรคะ
เศษอาหาร
ขยะเศษอาหารหน่อยครับอ้าวกลุ่มสีเหลืองอ่านหัวข้อข้างบน
ช่วยพาพี่
ฮีโร่เก็บขยะ รีไซเคิล อ้าวต่อไปกลุ่มสีแดงอ่านข้างบน
ช่วย
ดังๆลูก
ฮีโร่เก็บขยะอันตรายหน่อยครับ
อ้าวสีน้ำเงิน ช่วย
พี่ฮีโร่เก็บขยะทั่วไปหน่อยครับ
อ้าวฟังวิธีการเล่น นักเรียนจะได้ ลูกศรการเดินทาง จะได้ลูกศรการเดินทาง ฟังก่อนสิลูก ทีนี้ จุดเริ่มต้นก็คือพี่ฮีโร่ พาพี่ฮีโร่เก็บขยะแต่ละประเภทของกลุ่มตัวเอง เดินทางไปเก็บขยะ ถ้านักเรียนเก็บขยะของตัวเองได้ นักเรียนก็จะได้แต้มไปเรื่อยๆจนสุดท้ายไปทิ้งที่ถังขยะประเภทของตัวเองอ้าว ทีนี้ เริ่มทำได้งานกลุ่มช่วยกัน ช่วยกันช่วยกัน ไว้ตรงกลางสิลูกไว้ตรงกลางค่ะช่วยกันเป็นงานกลุ่มต้องช่วยกัน ช่วยกันไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งไม่ได้แข่งกับใคร หาจุดเริ่มต้นพี่ฮีโร่ มีขยะอะไรคะ รีไซเคิล มีอะไรบ้างรีไซเคิลได้ ชี้ให้ดูที่มีอะไรรีไซเคิลได้